ในบรรดาพวกเราเธอเรียนสูงที่สุดแถมยังโง่ที่สุดเพื่อผู้ชายหวยแตกแบบนั้นขายตัวสู้คดีความให้ก็บปัญญาอ่อนพอแล้วตอนนี้มองทะลุปุบโปรงเธอก็ยังไม่ยอมมีสติงดจะทำตัวโสมเธอคิดว่าตัวเองน่าสงสารเหละพวกเราน่าสงสารทั้งนั้นแหละฉันโซมมากเลยใช่ไหม <laughs> <จ>ไม่ใช่แค่โสมนะเธอไหนย,ยิ่งกว่าผีอีงก,ก่อนหน้านี้นะเธอ <laughs> <laughs> อย่าอยู่กับฉันอ่ะพูดมากฉันหวนอย่าหลุนขอประกาศเลยนะนับตั้งแต่นาทีนี้ฉันจะไม่เสียน้ำตาแม้แต่หยดเดียวให้ผู้ชายคนนั้นอีก <laughs> แม่เท่าแก่เท่าแกโถโมโหเรื่องอะไรกันคะนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนค่ะ <laughs> <laughs> อะไรของนายฉันเห็นเขาแต่อังเธอใครจะทนได้ มันเป็นเรื่องปกติป,ปกติก็เป็น,<ค>นแบบนี้ฉันรับมือไหวฉัน,ฉนรัดผัวเขาเหรออันนี้อย่าเสียงดังสิคะเขาเป็นมาเฟียนะมาม่าปลาเธอนะต่อไปไม่ต้องกลัวนะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมีฉันอยู่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ต้องกลัวนะ เพียงพอแล้วไปส่งเธอที่บ้านให้เขาทิ้งไปแล้ยังไว้คย